มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กสิมาเว้าถึงเรื่องราวเกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือเก่าเหมือนเดิม ต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่าคลิปที่สิขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งต่อจากนี้ต้องน้ำตาไหลอย่างแน่นอนเป็นหยังคือว่าจังสันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปสะก่อนแล้วสิมาเว้ารายละเอียดทีหลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นจังไดนะคะ เอาไปเบิ่งคลิปซะก่อน
เดี๋ยวตอนที่โรงหมอนะ ต้องผ่าตัด
หมอให้แม่
เลยอยากมาเจอหนูสักครั้ง ก่อนแม่จะไม่มี
โอ้ยอยู่แม่ผ่าตัดเสร็จก็เสร็จแล้วหายเป็นปกติ
นั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อวานนี้นะคะก็ได้มี FC แม่ท่านหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นได้มาหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมบอกว่าเพิ่นนี่ล่ะอยากสิมาหาอุ๋งอิ๋งก่อนสิไปผ่าตัดก่อนสิบ่มีชีวิตอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งน้องกะเทิงจับมือเทิงแบบให้กำลังใจ FC แม่ท่านนี้ น้องก็บอกว่าโอ้ยผ่าตัดนั่นนะคะมันบ่เป็นหยังดอก แม่ก็ยังสิอยู่ อุ๋งอิ๋งก็บอกจั่งซี้แหละค่ะพี่น้องคือว่าได้มีการเว้าแบบให้กำลังใจแม่ โอ้พี่น้องสำหรับ FC แม่ท่านนี้ ก่อนที่จะไปผ่าตัดค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากสิพ้อหน้าอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมก่อนที่สิบ่มีชีวิตอยู่ แสดงว่าเพิ่นต้องฮักอุ๋งอิ๋งคือลูกอีกผู้หนึ่งเลยเด้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจั่งได้แบบเดินทางมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งๆที่ตัวเองก็แบบบ่สำบายจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ยอมลงทุนเดินทางมาหาน้องอุ๋งอิ๋งก่อนสิแบบไปผ่าตัดวันเถาะแถมยังเว้าขึ้นอีกนะคะว่า ก่อนแม่สิบ่มีชีวิตอยู่แม่ก็นี่ล่ะขอให้ได้พ้อหน้าอีหล่าอุ๋งอิ๋งวันเถาะนี่ล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปที่ได้ขึ้น FC แฟนคลับได้เบิ่งเมื่อสักครู่นี้เอิ้นว่าหลายคนกะต้องน้ำตาไหลอย่างแน่นอนแล้วอุ๋งอิ๋งน้องกะ คือจั่งว่าเทิงเว้าให้กำลังใจเทิงจับมือไปนำจั่งซี้แหมก็ได้มีการลูบมือแม่ท่านนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องหลายคนบอกว่าคันได้มือหมานอุ๋งอิ๋งแบบไปลูบจั่งซี้แหมก็สิแบบจั่งนั้นล่ะค่ะพี่น้องโชคดีเนาะพี่น้องเนาะเอากะนี่ล่ะก็ขอให้ทางด้านคุณแม่ผ่าตัดนะคะโดยปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านคุณแม่นำเนาะพี่น้องเนาะกะปลอดภัยปลอดภัยนั่นล่ะนะคะบ่ต้องคิดหยังหลายนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องคลิปที่ได้ขึ้น FC แฟนคลับได้เบิ่ง กะแสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ถือว่าเป็นพลังนะคะ เป็นพลังให้กับ FC แฟนคลับหลายคนเลยค่ะพี่น้อง บ่แม่นเพียงแค่ผู้นี้ผู้เดียวค่ะพี่น้อง มีอีกหลายคนมากๆ ที่มีอุ๋งอิ๋งเป็นพลังใจ มีอุ๋งอิ๋งเป็นยาวิเศษจั่งซี้แหมพี่น้อง อย่าง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นกะอยู่เฮือนตรงข้ามกันกับแอดมินนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คือว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะ เพิ่นก็เป็น FC อุ๋งอิ๋งวันเถาะ แล้วเพิ่นบอกว่า คันสินอนนี่ก็ต้องเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งซะก่อน แล้วตื่นขึ้นนี่ก็ต้องเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งอีก ก่อนสินึ่งข้าวจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แบบคือจั่งว่าต้องเบิ่งอุ๋งอิ๋งให้เป็นพลังใจ ในการแบบสิเฮ็ดงานในแต่ละมื้อแต่ละมื้อ คันบ่ได้เห็นหน้าอุ๋งอิ๋งนี่ หลายคนบอกว่าข้อยใจสิขาด ข้อยสิลงแดง เป็นแบบนั้นอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง นะคะ คือแบบติดอีหลี ต้องเปิดเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋ง ต้องเบิ่งนะคะ คันบ่เบิ่งบ่ได้เลยล่ะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ นี่ล่ะ น้องก็เป็นความสุขให้กับ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เป็นหยังผู้เฒ่าผู้แก่ที่แบบอายุหลายๆ แล้ว เป็นหยังคือแบบต้องเดินทางไปเบิ่งหมอร้องหมอลำ เป็นหยังคือต้องลงทุนคักขนาดนี้ ก็เพราะนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยากสิไปเห็นอุ๋งอิ๋งตัวจริงจั่งซี้แหม เบิ่งแบบผ่านโซเชียล ผ่านโทรศัพท์ ข้อยแบบเบิ่งบ่สะใจวันเถาะ ก็อยากสิไปเห็นอุ๋งอิ๋งอยู่ด้านหน้าเวที อยากไปเห็นน้องตัวจริงจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ ปกติอายุหลายนี่เพิ่นนอนอยู่เฮือนเด้ค่ะพี่น้อง บ่ออกไปไสเด้ แต่ว่า FC อุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง ที่ว่าอายุหลายๆ นี่ ใจรักใจสู้อีหลี สิแบบอิหยังหนักหนาส่ำใดก็ตาม ก็ต้องเดินทางไปเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเจ้าของสิแบบ เอิ้นว่านั่งเบิ่งบ่ได้โดนจั่งซี้เนาะนะคะ ปวดแข้งปวดขาจั่งซี้ แต่ว่าก้อยก็ยอม เครื่องเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ดังบักคักคือหยังนี่นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่อายุส่ำนี้นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่อยากไปส่ำเด้ เบิ่งหมอลำ มันเทิงเสียงดัง มันเทิงแบบไปนั่งละปวดแข้งปวดขาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเลยค่ะพี่น้อง สำหรับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แม่นสิระยะทางไกลส่ำใด ข้อยก็ต้องไปเบิ่งลูกสาว นี่แหละค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นยาใจให้กับ FC แฟนคลับ ถือว่าเป็นพลังให้กับหลายคนได้แบบสู้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่หลายคนบอกว่าน้องคือนางฟ้าจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เป็นนางฟ้าแบบลงมาซอยผู้นั้นซอยผู้นี้ ช่วยชีวิตของใครหลายๆ คนให้แบบดีขึ้น ไปในทางที่ดีขึ้น ใครที่แบบได้มารู้จักได้มาสัมผัสเกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ ชีวิตผู้นั้นสิดีขึ้นทันที เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ คนรอบข้างอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามค่ะพี่น้อง ที่คิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋ง ชีวิตนี่สิดีขึ้นบักคักเลยนะคะ แล้วบ่แม่นเพียงแค่คนรอบข้างเลยค่ะพี่น้อง องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้บอกเลยตั้งแต่ได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาค่ะพี่น้อง เจริญขึ้นบักคัก คือว่าเปลี่ยนอะไรหลายๆ อย่าง อุ๋งอิ๋งเข้ามาเปลี่ยนหยังหลากหลายอย่าง แล้วต้องบอกไว้ก่อนพี่น้อง สำหรับเด็กน้อยผู้นี้มีแต่พลังบวกให้กับคนอื่น บ่เคยหาพลังลบใส่คนอื่นค่ะพี่น้อง เวลาน้องเดินทางไปฮอดหน้างานจั่งซี้ น้องก็แบบมักสิมีมุก มักสิแบบนี่ล่ะ ต้องมีการยิ้มให้คนอื่นๆ ให้องค์กร ให้แบบศิลปินจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง คือว่ากะนี่ล่ะเป็นเด็กน้อยที่มีสัมมาคารวะวันเถาะ แล้วก็ร่าเริงนะคะ บ่เคยแบบเอาพลังลบเอาไปใส่ให้คนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเด็กน้อยผู้นี้นี่ล่ะ เติมเต็มพลังบวกให้กับคนในองค์กร หลายคนบอกว่านี่ล่ะ มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในองค์กรแล้วแบบ คือว่าน้องเข้ามาเป็นสีสันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็สมแล้วล่ะนะคะ ที่หลายๆ คนพากันแบบมีอุ๋งอิ๋งเป็นพลัง น้องแบบน่ารักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คือว่าทุกคนนี่เข้าถึงตัวได้ง่าย ไม่ถือตัวสำหรับเด็กน้อยคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะนี่ล่ะเป็นกันเองสุดๆ แล้วแหละสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ ผู้ใดอยากสิมาหา ผู้ใดอยากสิมาจับมือ อยากสิมาเว้ามาคุยกับอุ๋งอิ๋งนี่ น้องก็แบบพร้อมที่สิเว้า พร้อมที่สิ นี่ล่ะ เอานั่นนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ที่เชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้วก็พากันน้ำตาไหลอย่างแน่นอนนะคะ เอฟซีแม่เพิ่นแบบบ่สำบาย แต่ว่าก็นี่ล่ะ อยากมาพ้อหน้าลูกสาว อยากมาเห็นลูกสาวจั่งซี้แหม ก่อนสิไปผ่าตัดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเอฟซีแม่ท่านนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ